วันที่ 4 นี้นะคะมะนาวก้าวเดินก็มาอยู่ที่นี่โรงแรมกลางเมืองวิลล่าอุทัยธานีนะคะ ยังไม่กลับนะคะยังอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 4 แล้วนะคะมะนาวก็ยังอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ วันนี้จะขอแนะนำที่พัก บ้านกลางเมืองอุทัยธานีนะคะ ไปชมห้องพักของมะนาวกันนะคะ กลางเมืองหรือที่เรียกว่ากลางเมืองวิลล่านะคะ มีบ้านหลายแบบนะคะ มีแบบนี้ นะคะ บ้านปูนแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นบ้านไม้ทรงไทยสวยมากนะคะ ฝั่งนี้นี่800 บาทเองนะคะ เข้าไปชมกันเลยห้องเบอร์ 3โอ้ เอ้าไม่ใช่ห้องนี้เหรอคะ ตรงไหนคะ อ๋อ คือห้องเยอะมากต้องดูชื่อนะคะ เราอยู่ลีลาวดี 3นะคะผมอยู่ห้องนี้ห้องนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะคะ คัดก่อนมา ไปชมห้องกันนะคะ ว้าวว้าวมาก มาเลยค่ะ ดูดีมากแล้วก็กว้างสะอาดมากๆเลยนะคะ ห้องนี้ราคา 800 บาทเท่านั้นเองนะคะ มีแอร์นะคะ ดูที่นอนนี่ เลิศหรูเลยนะคะ สบายสบาย นะคะ น่ารักมากแล้วก็สะอาดด้วยนะคะ ด้านหลังก็มีให้นะคะ และนี่คือห้องน้ำ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ และฝั่งนี้คือห้องทำงานได้เลยนะคะ รูปทรงของเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเหมือนคาเฟ่เลยนะคะ ก็มีแนวมินิมอลด้วยนะคะ ซึ่งสุดยอดเลยขอแนะนำเลยนะคะ มาแล้วนะคะนามบัตร กลางเมืองวิลล่านะคะ เบอร์โทร มองไม่เห็นค่ะ เดี๋ยวลงให้ในคลิปนะคะ เยี่ยมเลยอุทัยธานีบ้านกลางเมือง หรือที่เรียกว่ากลางเมืองวิลล่า คุณมนายอ่านเบอร์โทรเห็นไหม คุณมนายอ่านเบอร์โทรเห็นไหม หมดสิทธิ์ แล้วเจอกันที่ข้างล่าง คลิปนะคะ บ๊ายบาย ค่ะเป็นบ้านนี่เรือนนพคุณนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นหลังใหญ่เลยนะคะเนี่ย เป็นบ้านไม้ น่าพักมากเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็น่าพักมากๆนะคะ ส่วนอีกฝั่งจะเป็นบ้านปูนนะคะ ที่มะนาวพักกันอยู่ สำหรับคืนนี้นะคะ เราก็มาถึงแล้ว จ๊ะเอ๋ เรามาถึงนะ จะกัดเรานะ ก็มาถึงแล้วนะคะ เดินไม่ไกลเลยจากโรงแรมที่เราพักนะคะ มาถึงก็เราจะเดินขึ้นไปเลยนะคะ ไปไหว้พระกันนะคะ เขาสแกกรังนะคะ เดินขึ้นมา 449 ขั้นนะคะ อันนี้ก็ เมื่อ4 ปีที่แล้วนะคะ ยังบูรณะอยู่ซ่อมแซมอยู่ตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยนะคะ สวยงามมากๆ ใครมีโอกาสมาที่ จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ขึ้นมาด้วยนะคะ เขาสแกกรัง มาไหว้พระขอพรกันนะคะ จะเดินมาหรือว่าจะมาทาง ขับรถขึ้นถนนมานะคะ ก็ได้ แต่วันนี้มะนาวเลือกที่จะเดินขึ้นมา เขาสแกกรัง เช้าๆนะคะ ก็ขึ้นมาชมวิวทิวทัศน์ไหว้พระ ที่ด้านบนนี้ได้เลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ สาธุ ล่มโพล่มไทร ของชาว อุทัยธานีนะคะ ต้นโพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล อดุลยเดชทรงปลูกเมื่อวันที่ 5 เมษายน 2522 ค่ะ ต้นไทรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงปลูกเมื่อวันที่ 5 เมษายน 2522 เช่นกันค่ะ เดินไป หมุดโลก1 ใน 3แห่งเอเชียนะคะ เดินเข้าไปด้านในนิดนึงนะคะ เราจะเดินไปภูกระดึงเลยนะคะเนี่ย บรรยากาศแบบนี้ไผ่สีทองนี่นึกถึงภูกระดึง แต่วันนี้ มะนาวจะไปชมหมุดโลกนะคะ
ไม่ใช่แค่จะมาเที่ยวธรรมดาชิวๆธรรมดานะครับ ต้องเตรียมพร้อมมาด้วย เพราะว่าเราเดินทางมาแบบ
บันได
ไม่ปกติเราเดินขึ้นบันได
บันไดเท่าไหร่คะ
ปกติเขาจะให้ 449 ขั้น
โอ้โห ยังจำได้นะคะ แล้วต่อด้วย
ต่อด้วย
ไหว้พระ
ไหว้พระ
แล้วก็
ชมต้นโพต้นไทร ของในหลวงและพระราชินีในรัชกาลที่ 9 แล้วก็เดินขึ้นเขาไปที่ไปชมหมุดโลก ดูซิว่าหมุดโลกจะเป็นยังไง โลกในเอเชียนะครับ ที่สำรวจมามีอยู่ 3 ที่หลักๆด้วยกัน 1 คืออินเดีย 2 คือที่เขาสแกกังจังหวัดอุทัยธานีแห่งนี้ แล้วก็ 3 ที่เวียดนาม
หมุดโลก ที่ 2นะคะของเอเชีย ก็ อยู่ที่นี่นะ ที่ยอดเขาสแกกรังนี่เอง ซึ่งนึกว่าเดินง่ายนะคะ ที่ไหนได้ หอบอีกแล้วถึงแล้วนะคะที่มะนาวตามหา ยอดเขาสแกกรังอุทัยธานี หมุดโลกหมุดที่2นะคะของเอเชียอยู่ที่นี่นะคะ มาด้วยนะคะมาให้ถึงนะคะ มะนาวมาถึงแล้วค่ะสปอนเซอร์เลยนะคะช่วยได้เท่านั้นหลังจากไป ค้นหาหมุดโลกที่2ของเอเชียนะคะ ยอดเขาสแกกรัง กลับมาไม่ต้องห่วงนะคะ มีเครื่องดื่มเย็นๆรอเราเลย นี่นะคะคุณป้าก็พร้อม บริการท่านที่เหนื่อยล้าเช่นเราแน่นอน
ซ้อมขึ้นเขามา
ได้รับสปอนเซอร์แล้วไป บันไดทางลง 449 ขั้นนะคะ เวลาเดินลง 449 ขั้นแล้วนะคะตอนลงเนี่ยเชื่อเถอะสบายนะคะชิวๆนิดเดียวตอนลงตอนขึ้นนี่ เหนื่อยนิดนึง ไป เราไปที่ต่อไปกันเลยนะคะวันนี้ก็มาถึงแล้วจริงๆจังหวัดอุทัยธานี แล้วไปเที่ยวกับจังหวัดต่อไปกับมะนาวก้าวเดินนะคะบ๊ายบาย